สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Battle วันนี้นะครับนะครับจริงๆวันนี้แอดมินกันไม่ว่างครับเลยให้รุ่นน้องมาเล่นแทนครับผมมิกกี้นั่นเองนะครับไม่เจอมาตั้งนานนะครับผมสวัสดีนะครับวันนี้เป็นการ
สวัสดีครับ
battle เอาของใหม่มาตีกันหน่อยนะก็จะเป็นอะไรวะมูราอิโบะ
Murakumo
เออ Murakumo กับ
จัดเลี้ยงสัตว์สัตว์โลก
สโลมตีน Great Nature นะครับอ่ะต้องบอกก่อนไอ้ Great Nature เนี่ยถ้าจะแบบจะแบบจะหาได้บอกทำไมไม่เหมือนในโปรไฟล์ที่ทำไปเลยหรืออะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือ deck มันไม่ใช่ deck กูนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว deck ที่จัดไว้เดี๋ยวเอามาให้ดูแต่เนี้ยมาให้ดูคร่าวๆไปก่อนว่าเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจัดได้แล้วแต่คนไงเขาเป็น Great ไงมึงจะมาบังคับให้เขาเล่น deck กูก็ใช่เรื่องนะครับนะอ่ะทอยก่อนเราตัดไปแล้วมากกว่าเริ่มหนึ่งเออมึงได้ศูนย์กูเริ่มก่อนเอาดิสิบสามสิบแปดโอ้โหเดี๋ยวเท่
ก่อนก่อนก่อน
มึงได้
ฟ้ากับเหว
ได้ศูนย์กูเริ่มก่อนอะไรจริง
โอ้ย อะไรเนี่ย สามสามพี่
ๆหนึ่งใบ
สามใบเด้อ โอ้ย โอ้ย
ใบเดียวพอ
โอ้ย
อุ้ย
ขิงไปแล้ว
ขิงอะไรขิงก่อนใครไปมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอไม่เกี่ยวเยี่ยทักอย่างอ่ะปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ใช่ เหนื่อยใจกับ ยิง เอ้ยเหลือลอยไปแล้ว
ลอยทอยแล้วเริ่มเลย
โอ้ย อะไรเนี่ย
จะทอยทำไมหลายๆรอบ
ผ่าน
เพียงแค่ฝน
ตะกลง
ไม่ใช่อ่ะทอยไง
เอ้ย
ตีกับปอ
เออ รับตามนั้นตามนั้น
จะ
เอ้ย
อ่ะ
คิทำไมฉันไม่เข้าใจ โอ้ อะไรเนี่ยไร
ไอ้เชี่ยไอเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเดียวในการเล่นมันนะคือแม่งวางสนามได้จันไรสุดในแปดโลกเลยมึงวางสวยๆดิ
ขอ เดี๋ยว ขออย่างนี้แล้วกันอย่างนี้ตายจั่วตายจั่วนี่นี่
โอเคอ่ะ อ่ะ โอเค
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ชี้ชี้ก่อนสี่พันสี่พันเบะเบะเบะ
อ่ะ อ่ะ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 ให้เขารู้ปุ๊บอ่ะ
เพียงแค่ฝนตกลง <laughs> ตีแวนแวนตีแวนตีแวนตีเก้าพัน
เก้าพันเก้าอันนี้เอาเพิ่งเอาเพิ่งเก้าพันใช่ไหมดูกันดูกัน
critical trigger ล้อเล่นล้อเล่น
มา เนี่ยทิก
ไม่ใช่อ่ะ
เนี่ยทิกไม่มีกูล้อเล่น
สิบแปดอ่าแปดสิบห้า
โอ้ปล่อยสแตนเพา
ขอห้าพันสิบสี่
สิบสี่โอกาสอยู่นี่เข้าเหอะมีอะไร
จบเทิร์นตาย
ตายตัวหนึ่ง
โอ้โหดีจริงๆ
สแตน ดอ
ดีหาเหี่ยวอะไรล่ะแม่งเอ้ย
เอาไลท์ลงไป
โอเคพี่
คอสกิลติดเจนเบรกปะวะโอ้สกิลดีจังไม่ติดเจนเบรกด้วยแต่ไม่ได้ใช้ที่ไหน
กับพันติแวน โอ้ ตายเถอะเงียบเลยตายเถอะ
ตีข้างดี ตีแวนทำไมตีแวนตีแวนตีแวนเช็คคือไม่มีอะไร
เข้ามาพี่ เออ
จบ
อ้าไม่นะ <laughs> ตีตีแวนเลยตีแวน
เท่าไหร่อ่ะสิบ
<laughs> สิบสี่เอง
สิบสี่ ได้หนึ่ง
ได้หนึ่งไม่มีหรอกโถถังผ่านเลย
โอ้ได้เต่า ได้กระดองมัน <laughs> จัว
เอ็มไอพีก็มีผมไม่มี ดีจริงๆ
อ่ะตีสิบสาม
อ่าฮิวพาวเวอร์การ์ดดีจริงๆเลย
เยสได้ฮิวไม่ได้สมน้ำหน้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดจัวหนึ่ง
เข้ามาเถอะ <laughs> เข้ามาเถอะ
สแตนพาว
โอ้ยอาจจะทรมานผมอีก
อืมลงมาได้
คีบพลังไม่เอาแล้วสิบเก้าสิบเก้า
ได้ไอ้สิบเก้า เซ็งเลย
โอ้ โอ้อย่างนี้เหรอ เออ
แพ้ซิดว่ะ เต่าสอง รับบูทไม่มีด้วยเรียบร้อย
โอ้ไม่มี <laughs> ดีจริง
เรียบเรียบร้อยแล้วทำไมเราไม่เสิร์ช
ๆมันเพิ่งมาไงพี่จั่วได้เมื่อกี้ไงโถถังกระมัง
อ๋อแล้วทำไม ทำไมเราไม่เสิร์ช
เสียดายอะแต่ช่างมันเถอะมันเออแวร์ไม่ใช่บิ๊กเบอร์รี่เว้ยอ้าฮะ
ใส่ใต้ไป
เออ
ใส่ใต้ไป เลสอ่าสี่พัน
สี่ ขอคนนี้ก่อน
เอาใต้ไป
ดอพลังข้างเออ
เอ้ยมันดออ่ะเอ้ย
สิบสิบห้าเดี๋ยวนะสิบแปด
สิบแปด
ก็ขอแค่หมื่นอยู่ดีอะ
อ่ะหมื่นหมื่นหมื่น
อ้า
อ่าไปเซิร์ชมา stand up รอเลย
อ้าจะรอดไหมเนี่ย
ดอ น่าจะได้เห็นน่าจะคลิปน่าจะเร็วอ่ะ
เออน่าจะเร็ว
ดูทรงคลิปน่าจะจบเร็ว
maybe ดูก่อน แน่ พอเถอะ พอเถอะ
มีมีเรามีเรามีครับเรามีเยอะ
พอเถอะ พอเถอะ
สิบสองสิบสองไอ้ยมันเก้าพันเออยังไม่สิบสองไม่ติดเจนเบรก
เออไม่ใช่อ่ะอะไรอ่ะ
อ่ะแวนตีแวนตี
โอ้ให้ทั้งใจ ให้ทั้งใจให้ให้ให้อย่างนี้
อืม
พี่จี
พีจีเช็ค หนึ่งสองฮิวฮิวพลังฮิวไม่ได้
อย่าไม่เอาแล้วไอ้หมื่น
สิบหกจบจบจบ
โอ้บาสหมดแน่นอนไลโด
ก่อนจะได้เล่น
เออ
บัสไปครึ่งหนึ่งแล้ว
แม่งเอ้ย ก็ต้องคนนี้ไตกิว
เฮ้ย เอาวะ
ตีวันตีพัน
อ่ะจีเอาเอาเต๋าวางหน่อยเต๋าวางหน่อย
เพียงแค่ฝนเอ้ยทุกคนคงด่าแล้วเก็ตเนี่ยเล่นภาษาอะไรเนี่ย
มันสกรูไงที่หมาย เห็นกันอยู่
เออ
เป็นสี่เลขสี่ดีกว่าเต๋ามีหลายลูกไม่เป็นไร
โอเค
อืม
แล้วก็ บะ
อืม ปะเทงปะปะเทงปะ
บะ บะ
หมดเกลี้ยงบาสอ่ะ
แวนเปิดดีแวนเปิดแวนเปิด
อันนี้อันนี้จะแรงโอเค
ได้คืนกำไรมานิดนึงนิดนึง
แหวนเข้าก่อนเลยงั้นน่ะ
เช็ค
หนึ่ง
เช็ค
สอง
เช็คโอ้โหไม่ติด
มึงไม่เอาที่อะไรนะ
เออไม่เอาเยี่ยอะไรเลยจริงๆ
อ่ะหนึ่งดำหนึ่งดำพีจีพีจี
โซบาสโอ้
หนึ่ง
แม่ง
สีตัวไหน
มันโอ้แม่งก็ไม่มีใครถึงเลยอะไม่ได้โจทย์ด้วยประเด็นเลยชี้นี่
ก็บูทมันก็ถึงสองหมื่น
ไม่มันบอกว่ามันมันชี้แล้วพลังต้องถึงสองหมื่นเลย
ไม่มันตายจั่วตอนสองหมื่นเว้ย มันบอกว่าเมื่อจบ เมื่อจบการต่อสู้อ่ะตัวนี้มัน soul blast หนึ่งบวกสี่พันเนี่ยแล้วบวกสี่พันแล้วบวกอีกสี่พันอีกทีนึงอ่ะตัวนั้นจะถูก retire ใช่ไหมล่ะ
อ่า
ถ้า unit ที่เลือกอ่ะพลังถึงสองหมื่นหรือสูงกว่าส่วน retire unit นั้นถ้า unit ตัวที่เลือกพลังสองหมื่นหรือสูงกว่าจั่วหนึ่งใบ
อ๋อ โอเค
เอออ่ะชี้ใคร
ก็ชี้นี่ดิ
เอาลูกเต๋าละท่าน ท่านไม่วางเต๋าวางเต๋าอะไรเลย
<laughs> แปดพันเลือกแปดพัน
เอาลูกใหญ่ก็ได้นะ
แปดพัน
เออจะได้ดูง่าย
แปดพัน
นะ
ก็ต้องรวมบูทไปเลย <laughs> success นะมันจะ success success
บาสด้วยว่ะเอาละ อ่า success ปุ๊บอันนี้ใช้ใช้เทคใคร
ใช้เทคนิค success
อ่า สีชี้ใคร
ชี้ชี้ชี้สองชี้นี่นี่
อ่า
ไม่ดินี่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 
โอเค
นี่นี่โอเคมัน
บวกสี่พัน
โอ้เองทะลุ
อันนี้เป็นอีกสี่พันอีกอันหนึ่งก็เป็นแปดพันสองลูกโอเคอันนี้อีกสี่พัน ตายห้าหมดอะ ดูทรงแล้วตายห้าหมดอะอันนี้ตีเจ้าจัว
อ่ะ ใช่
อันนี้ ตี
ทั้งสองเลนอ่ะ
รู้อยู่ตีเจ้าจัวอันนี้มันจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ยอุ้ยเยอะว่ะ เยอะเยอะเยอะพีจีไปแดงไป
<laughs>
เยอะแล้วเยอะแล้วชักเยอะแล้ว
ให้นับไปพี่
ไอ้นี่สอง
อ่าเก้าเก้าเจ็ดสิบหกสิบหกสิบหกบวกแปด
สอง สองพันสี่ ใช่ไหม
สิบหกบวกแปดใช่ใช่ยี่สิบสี่
จีการ์ด
โอ้พี่จะพี่จะ <laughs> รู้เรื่องเลยอ่ะโอ้โห
ปล่อยแล้วเท่าไหร่ยี่สิบหก
โอเค แล้วก็ ตี
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้บวกสี่อันนี้ลืมไปอันนี้มันบวกสี่ไปอีกมันจะเป็นสิบสอง
อ่าเป็นสิบสองเป็นสองหนึ่ง
ใช่
จีการ์ดอีกใบ
โอ้ย
อืม
จบเทิร์น
อ่าอะไรมั่ง
มันจะ
อันนี้ตายก่อนนะอันนี้ตายตัวหนึ่ง
ตายอ่ามันจะเป็นจั่วมันจะจั่วทั้งหมดหนึ่งสองสามจั่วสาม
หนึ่ง อ่า
โอ้ไม่น่าจั่วมาเลยจั่วเสร็จก็
ด่วนสามเองเหรอ
ก็
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งนี่ชี้หนึ่งสอง
สองอันนี้สามไง
สาม
สามไง
ออกนี่อ่ะสี่
เออใช่สี่
เดี๋ยวโถเอ้ยไม่เตือนลืมแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วก็มันจะตายทั้งหมดอ่า
อันนี้ตายนี่ตาย
อันนี้ตายใช่สองตัวนี้ตายเอ๊ะ
ไม่น่าเลยเห็นกันอยู่หลักๆ
ตายแล้วตายแน่เลยอ่ะโดนโดนโดนเทนมาตายแน่เลย
เฮ้ยกี่แดมวะห้าแดมงู
โดนเทนมา
สบายเลยเนี่ย
โอ้โดนเทนมาตายแล้วลาก่อนฉัน
แป๊บนึงเดี๋ยวดูหลุมกัน โอ้โหแต่ของแม่งของแม่งไหลไหลออกมาเยอะไปวะ
ลองลองดูกัน
ไตไต
เทนมะมาเถอะโถถังกระมัง <laughs> ติดฐานเปล่า
หาน้ำใหม่ บิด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 กลับไปเลย
บวกสี่พันไอ้บวกสามพันหนึ่งตัว
ใช่อันนี้มันบอกว่าบิดปุ๊บบวกสามพันบวกใครเดียว
มันไม่ข้ามเส้นมันไม่ข้ามเส้นสักคนเลยพี่
เออเอาเอาลูกเอาเอาลูกเต๋ามาให้พี่นะ
สามพันสามพันอ่าสามพันได้ใครสามพันได้ใคร
โอเค สามพัน ชี้ชี้ไปเหรอชี้แวนด้วย
แวนไม่ฮิตแม่งก๊อป what the fuck แวน มันก๊อปชื่อแวนได้นี่ใช่ป่ะ
ใช่นี่ไงอยู่นี่ไง
อ้าเฮีย อ้าเฮีย
อ่ะมือก็น้อยวิ่งไปเลยสิบสอง
สี่บาร์สู้ๆมิกกี้
คอร์บาร์หนึ่ง
<laughs> สี่ สี่บาร์สู้ๆนะมิกกี้
ลงใหม่
สิบสอง
สิบสอง
สี่บาร์สู้ๆนะมิกกี้อีกอีกแค่กี่เวฟเองเนี่ยโอ้
คอร์บาร์หนึ่ง อยู่ไหนว่า
สี่บาร์นะสู้ๆ
ลง
ให้ครับ
สิบสอง
แม่งมือหมดจริงๆนะไม่เถียงไม่เถียงนะมือหมดจริงๆนะ
หนึ่งสองสามอ่ะ ตีสิบเอ็ด
ให้อีกครับพี่
คอร์บาร์หนึ่ง
เอามาเหอะ หมดจริงๆนะเนี่ยโอ้โห
ผ่านมือใช่ไหมตอนเนี้ย อันนี้จะหยิบให้ดูจริงๆตั้งจับตัวเก่าตั้งก็ได้แต่จริงตามมารยาทจริงๆควรจะหยิบขึ้นมาให้เขาดูนะอันนี้จริงๆกองมันก็ถือไว้ไม่ได้มันต้องสับทุกครั้งนะ
ใช่ ต้องสับดูกันใช่
โอเค
แวนตีเหอะเหลือ
ยัง แวนตีเลย
มีมีมีฮิตมันก็เรียกมาอีกอะโดดถังกระมังอะแดมฮู้
หงายไป เช็คเช็ค
สแตนมางอน
หนึ่ง สอง stand พลัง
ถวย ถวย
stand
โอ้คุย
พลังนี่พลังอีกอย่างละหนึ่ง
หมื่นหมื่นห้าพันไปหมื่นไปหมื่นเลยห้าพัน
ข้างละหมื่นใช่อ่ะตีสิบสิบเจ็ด
เออ อ่าชี้หลังแวน
เออ ตีสิบสิบแอร์สิบหกเออ
สิบหก เออ
เขาได้บาสหนึ่ง เอ้ยโทษกู เฮ้ยมันต้องหงายตัวเองลืมหงายโทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
วางไว้แล้วเสือกลืมด้วยนะ ลงไปอยู่ไหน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  อ่าเรียบร้อยออกมาอีกรอบสิบเอ็ด
หมดมือ
หมด
เฮ้ยเย่เพื่ออะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ละ
เฮ้ย ยังตายได้ว่ะ
แองเอ้ย โอ้
คือได้ได้ได้มือยันหมดอ่ะ
สี่พันสี่พันนู่น
นะฮะ
โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย
เทนเทนมะแม่งมารอบเดียวแม่งเอาสปิลเลย
บวกบวกให้นี่โอ้โหคุ้มชิบหาย
นะ ไม่มีใครตายด้วยจันไรนะเด้ เทนมะ
อันนี้บวกให้นี่นะมันบวกไปทั้งหมดหมื่นสองเอ้ยบวกไปสี่สี่เออหมื่นสอง
อ่า อ่า อ่า
สิบเก้า
อ่ะลูกเต๋าหน่อยลูกเต๋าหน่อยลูกเต๋าหน่อย
สิบเก้า
แล้วชี้เทคเทคอีกเทคลุกให้ใครตีฮิตลุก
เหี้ย ก็ ตีลูกก็โยนให้นี่หมดเลยไง
โอเค
ตีฮิตมีสกิลสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเป๊ะดิไปดิสาม
ฮิตมี skill อะไรวะ
สามสามหมื่นห้าเชดี้ขาเนี่ยสี่พันสี่พัน
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปมันตายพี่ผมขอโทษ
ตายไปได้ไงอ๋อมึงชี้หลังเมื่อกี้โอเค
ผมขอโทษ
ก็จะกลายเป็นแค่
อันนี้คิดจั่วอันนี้คิดไม่มีหาเลยเลย
แต่มันจะมีคีไงเฮีย
เอาก็พี่ก็ไม่กาดสิ นี่ก็ไม่ต้องกาดสิ
วัดใจวัดใจไม่กล้าแล้วไม่กล้า
โอ้โห ดอพลังโอ้ยังคุยกันได้เนี่ย โอ้ย
ไม่มีขี้จริงว่ะ ฮิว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 ไม่ได้ฮิวไม่ได้พลังแวนสิบห้า
ยี่จั่ว
เท่าไหร่ อันนี้อันนี้เป็นสิบสองยี่สิบสี่
ยี่สิบเก้ายี่สิบสี่ โอ้ยเยี่ยส้นตีนมากเลย
ดอพลังมาด้วยใช่ไหม
ใช่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ขอสิบห้าเอ้ยขอหมื่นเดียวแล้วนี่
ใช่
เออ หนึ่ง สองแอบ
อ้าตายแล้ว
มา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  กลับมาอ๋อ ตายตายตายเป็นไข่วะทีนี้ที่หมายเฮียท่าใหญ่ไปแล้วด้วยใหญ่เบลเลอร์เลยเมื่อกี้
โอ้ผมก็ตายอยู่ดีไหมเนี่ยแม่งเลย
อ่ามีนี่อยู่
โอ้ยเหี้ยเลียได้เช็คได้
เรียกให้เช็ค
เหี้ย
ก็จะไหลอะเดี๋ยวนี้
เร็วๆลงลงลงไปลงไป
ลงทำไมอ่ะ
เอาก็มันต้องก๊อปไงมันก๊อปตัวก๊อปมันถึงจะได้เช็คอ่ะ
ยังยังไม่ใช้ยังไม่ใช้
เอาพี่แล้วพี่จะตายตรงนี้มาทำไมอ่ะ
ยังยังไม่ใช้แป๊บนึงสิมัน active นี่รีบนะเราอ่ะ รีบนะเราอ่ะ
เร็วๆรีบๆมุนของไปชิวๆ
บิดก่อน
ขอมุนของไปชิวๆอืม
สามพันนี่
สามพัน
สามพันสามพัน
อ่านี่
เขาจะบาสหนึ่งเขาจะบาสหนึ่งโซบาสสอง
ก๊อปไก
ก๊อปก๊อปนี่ดิก๊อปนี่ก็ชิบหายดิเอา twin เอา twin ได้ดิเอาได้เดียวทำไม อ่าอยู่นี่แหละปุ๊บ
ในเทพประหลาดโถถังกระมัง
อันนี้ตายไปดิอยู่ทำไมล่ะ
ฮะก็ อ่ะเหรอ
อันนี้ตายไปสิโดนทับ
เออดีจริงๆเลย
เอาสู้
โอ้ยเหี้ย ตีได้แล้วเอ้ยตัวเนี้ยตีได้แล้วสิบเอ็ด
เดี๋ยวเพิ่งดิต้องบูท
ยอมเหอะ
สิบห้า
โนกาด อ่า
ตาย
แม่ง แม่งเลยคนด่าแม่งคนคนคงด่าเต็มแล้วเนี่ย
นะ ไม่หรอกมันก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นบ้างวะจริงๆเล่นก็มีโอกาสที่จะสกูเกตอยู่แล้วว่า
ก็ใช่
จริงๆก็ทำ skill ให้ดูได้เยอะมากแล้วนะ แต่ว่าแค่แบบโดนยื้อเนาะ เออนะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับชอบกดไลค์ตามกด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นบ้านคลิปใหม่ของเรานะผมสุดท้ายเนี่ยขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเราช่วงเว้นไก่อย่างเป็นทางการนะครับและสุดท้ายนี้ใครสนใจสั่งซื้อสินค้าได้ต่อเพจ TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราสวัสดีครับ
บ๊ายบาย